ที่ไร่แรงดิน อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร แพทย์หญิงจารุพันธ์ตันอารี หัวหน้ากลุ่มงานกุมารเวชกรรมโรงพยาบาลกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดโครงการ Asthma Camp โดยมีแพทย์หญิงจิรกิติวงศ์เนตร กุมารแพทย์ชำนาญการพิเศษ ด้านโรคภูมิแพ้ในเด็ก พร้อมคณะหัวหน้ากลุ่มงานในแต่ละด้านที่เกี่ยวกับเด็กเป็นวิทยากรประจำแต่ละฐาน และมีเด็กกลุ่มเป้าหมายที่เป็นโรคหอบหืด พร้อมกับผู้ปกครองเข้าร่วมกว่า แปดสิบ คน ซึ่งแพทย์หญิงจิรกิติวงศ์เนตรผู้รับผิดชอบโครงการ กล่าวว่าปัจจุบันโรคหอบหืดและโรคภูมิแพ้ในเด็ก เป็นปัญหาสุขภาพที่พบได้บ่อยและมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของเด็ก ซึ่งการจัดกิจกรรมวันนี้เพื่อเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ในเด็กแก่ผู้ปกครอง ให้สามารถนำไปดูแลได้อย่างถูกต้อง ซึ่งกิจกรรมการให้ความรู้ได้แบ่งออกเป็นสี่ฐาน ฐานแรกคือการสอนพ่นยาอย่างถูกวิธี ฐานที่สอง การล้างจมูกอย่างถูกวิธี ฐานที่สาม การบริหารปอด และฐานที่สี่ การแปรงฟันอย่างถูกวิธีหลังจากพ่นยา เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราในช่องปาก ต่อจากนั้นนายคุณากรทองนิ้ว วิทยากรชาวบ้านแห่งไร่แรงดิน ได้นำเด็กๆเรียนรู้วิถีชีวิตเกษตรผสมผสาน Workshop Station สอง ทั้งการแปรรูปดอกเก๊กฮวยอินทรีย์ การทำขนมพื้นถิ่น ข้าวตอกอัดข้างวัดเสด็จอบควันเทียน โดยมีคณะแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลกำแพงเพชร ผู้ปกครองและเด็กๆเข้าร่วมกิจกรรม
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงจิรกิติวงศ์เนตรค่ะ กุมารแพทย์ค่ะทางด้านภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันวิทยาค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่าถึงวัตถุประสงค์ของโครงการที่จัดค่ายเด็กหอบหืดหรือว่า Asthma Camp นะคะ ก็คือโครงการนี้ค่ะ อยากจะให้เด็กๆที่เป็นโรคหอบหืดนะคะ ได้มีความเข้าใจในในตัวโรค แล้วก็รวมถึงการดูแลรักษาตัวเองนะคะ ทั้งการด้านพ่นยานะคะ เพื่อลดโอกาสการที่จะเกิดการมานอนโรงพยาบาลซ้ำนะคะ เนื่องจากว่าเวลาที่เราอยู่อยู่โรงพยาบาลนะคะ เวลาที่เราใช้ในการดูแลเด็กหรือว่าคนนึงเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างน้อยนะคะทำให้เราจัดฐานกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะทำให้เด็กๆทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับความรู้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยที่ทำให้เด็กเนี่ยสามารถเขาที่จะ กลับไปดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านได้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ลดโอกาสการที่จะเกิดหอบหืดเป็นซ้ำกลับมาค่ะ